การที่เราทำแต่เรื่องซ้ำๆ แล้วก็หวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง ไอน์สไตน์เคยบอกว่า เป็นความคิดที่บ้าๆ อันนี้คือความจริงค่ะ และอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้เราทำแต่เรื่องซ้ำๆ มีนิสัยแบบเดิมๆ แล้วก็คิดว่าเราจะได้อะไรที่แตกต่าง ลองมาดูกันค่ะ องค์ประกอบ 3 ประการของจิตวิทยาปฏิบัติ เราทุกคนเป็นนักจิตวิทยาทั้งหมด ทุกคนมีความสามารถในการแยกแยะสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นกับตัวเราเองหรือกับคนที่เรารัก ท้ายที่สุดที่เราพบคือเราไม่ได้รับการสอนวิธีการเข้าถึงทักษะเหล่านี้ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองและในชีวิตของเราที่เราต้องการให้เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบ 3 ประการของจิตวิทยาปฏิบัติ แสดงถึงความละเอียดอ่อนอย่างต่อเนื่องกัน ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจลักษณะของธรรมชาติของมนุษย์ และในทางกลับกัน สามารถคาดเดาได้ว่าเราทำสิ่งที่เราทำได้ยังไง และทำไมเราถึงทำสิ่งนั้น ยิ่งคุณเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติกับผู้คนได้มากเท่าใด คุณก็จะยิ่งมีความเห็นอกเห็นใจ ความผูกพัน และอิทธิพลในเชิงบวกมากขึ้นเท่านั้น ในฐานะที่คุณเป็นพ่อแม่ เป็นผู้นำในองค์กร มืออาชีพ คู่รัก หรือเพื่อนที่ดีได้นะคะ